มาดูนะครับสูตรล่างนะครับทีเด็ดล่างของแอดปูนะครับสามเทพเด่นล่างนะครับ ก็ ล่าสุดก็ให้เลขเก้านะครับ เลขเก้าหรือว่าเลขเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดนะครับผมล่าสุดนะครับเลขเจ็ดนะครับ ก่อนหน้านี้ให้เด่นหนึ่งกับสามมาเลขหนึ่งนะครับผมนะก็ให้ตัวเดียวมาหลายงวดแล้วนะครับ สามเทพเด่นล่างแอดปูครับ นะก็มาตามมันต่อนะครับวันนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ตามที่อยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับผม นี้ครับให้เลขหนึ่งครับผม